บอกกับป๋าแล้วนะ ไปสร้างยังอยู่ครับ
มอคค่าปั่นสองแก้ว ผมและหนุ่มพรเทพ
บ่ <laughs> หาตำบลแวงนางบ่ครับเนี่ย
แม่นครับผม
ผมแวงนางอำเภอเมืองมหาสารคาม บ้านสวนน้องส้ม
ครับ
ร้านกาแฟผมว่าผมถ่ายรีวิวกัน ขี่มานี่ก็แนมเห็นผ่านเลยสะดุดตาครับ นี่ของคลาสสิกหลายครับขออนุญาตด้วยแม่ ครับผม
มามาของโบราณนะ
<laughs> ครับ หาส่งเองตลอดเลยครับ
แม่นครับ
จังสีแม่จังแมน แมนคือขิงอยู่เนี่ย <laughs> ส่องหนุ่มพรเทพมาพามาเบิง ครับ เอ้าจานโอระวังมือนด้วยหนูมันเกือบมือน
โอ้ เนี่ย
เพียงใด
งามงาม
<laughs> จิบกาแฟแลรถเก่าครับ พะนะ <laughs> ข้อยรู้สึกดีตั้งแต่บ่ทันย่างเข้ามาพุ่น จานโอ อันโอมานี่ แต่ว่ามันใหญ่เนี่ยรถมีรถรุ่นไหนเนี่ย
โอ้ยเขาบ่เก่งเรื่องรถ บ่เขาบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้
บ่ฮู้จักก็บอกว่าบ่ฮู้ติล่ะ
บ่ฮู้บ่ถ้าบ่ฮู้นี่มันมัน อายเขาตัว
เอา
มันมีสามขั้นบ่ถึงว่าเฮ็ดเป็นโต
อะ
มันมีสามขั้นบ่เฮ็ดเป็นโตพอสังเกตขั้นเดียว
แม่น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  สามคัน บ่ฮู้ไอ้ว่าเจ้าบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้เลย
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเอาตัวเนาะครับบ่ฮู้ว่า บรรยายบ่ได้
โอ๊ยผมเนี่ยมึงมันมีขั้นเดียวหั่น
ใส่ป๋าบรรยายบ่ได้ป๋าชงกาแฟอยู่ ป๋าครับ
ครับผม
มีหยังแหน่ครับบรรยายนะครับ
โอ้ยอยู่ที่บรรยายยังไง
โอ้ถ่าย
ครับผมถ่ายกันเลย
ขออนุญาตด้วยครับอาเด้อ
ได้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 
อ่ะครับถนนบายพาสนะครับเส้นนี้
ครับผมถนนบายพาสครับ
บายพาสทางไปบรรไพทางไปหยังเนาะครับ
ทางทางไปร้อยเอ็ดครับ
เขากรุงเทพเขาทางท่านทางนั้นไปร้อยเอ็ดทางนี้เขากรุงเทพ
เส้นบายพาสร้อยเอ็ด แมนครับแมน
ไปบ่บอกระบือได้
แมนครับแมนแมนแมนเส้นบายพาสรอบเมือง
ครับ ตำบลแวงนางอำเภอเมืองสารคาม
ครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ไปผ่านทางนี้ครับ นิดเดียวครับเมือง ทั้งทั้งนี้เขาเมืองนะครับทั้งขวาเขาเมืองเอาเบียงใส่นิดเดียวก็ บายพาสก็แวะครับแวะ แวะนั่งเหรียญก่อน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 เดินทางไกล
อ่าสำหรับคนชอบของโบราณ
ครับ
ว่าใส่กันหมูนั่นกับพี่ตะโบราณนะครับมูผมหาผู้เหมือน
ครับ
รุ่น เจ็ดสิบแปดสิบปี มามาไปเนี่ย ครับผมครับผมเวลาเฝ้าเยอะมั้เฝ้าเยอะมั้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวผม
ผมขอบคุณป๋าหลายครับขอบคุณครับ นี่ รายการ เมนูกาแฟเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่านมสดนม สดมิ้นท์โกโก้อิตาเลียนโซดามีหลายตัว นี่ครับตามนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ